นี่ตอนนี้นะคะได้ของขวัญแล้ว The Christmas packaging ทุกคนดูน่ารักมาก ตอนนี้นะคะโมสเดินออกมาเดี๋ยวจะไปรับของที่ช็อป Dior นะคะ เพราะว่า SA เขาโทรมาบอกว่ามีของสัมมนาคุณให้ อันนี้มากับมิล่านะคะ แล้วก็มากับปีเตอร์ด้วย เดี๋ยวโมสจะโชว์ให้ดู เพราะว่าตอนนี้ที่โมสจะเดินไปรับของเนี่ย มันเป็นช่วงที่เขาเปิดถนนนะคะ เหมือนให้คนออกมาเดินเนี่ย ถนนทั้งสายเนี่ย ก็จะถูกเปิดหมดเลยแบบนี้นะคะ แทนที่จะมีรถเนี่ยเขาก็ให้รถออกนะคะ แล้วก็ให้คนออกมาเดินเล่นกันในช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ
Look at that.
Hola, how are you, God?
I take something for you.
Oh, thank you.
This is the packaging.
<gasps> Wow. The Christmas packaging. Thank you. Very nice. เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คแบบคอลเลกชันใหม่กัน ดูความปราณีตนะคะ อันนี้เป็นสีใหม่นะเนี่ยทุกคน อันนี้โมสขออนุญาตเขาแล้วนะคะ ว่าขอถ่ายเป็นแบบว่าบางจุดอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าคอลเลกชันนี้นะคะ มันมาจากตรงรันเวย์จำได้ไหมทุกคนที่คอลเลกชันเนี้ยที่เป็นไฟเหมือนไฟสวนสนุกอะไฟเยอะๆเลยอะเนี่ยเขาก็เลยทำให้มันเหมือนเป็น inspiration นะคะ มากับทำให้เป็นกระเป๋าตัวนี้นะ เหมือนเป็นดวงไฟต่างๆนะคะ นี่ ให้ความรู้ดีมากทุกคนSA ก็เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นคอลเลกชันใหม่เหมือนกันนะคะ ความลายปักอะเนาะทุกคนงาน couture ก็ต้องยกให้ Dior เขาละแล้วก็มีมิซ่าด้วย น่ารักใครที่กลัวว่าหูกระเป๋ามันจะเป็นรอยนะคะ หรือว่าหูกระเป๋ามันจะคล้ำเป็นสีอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ผูกมิซ่าไว้นะ เพราะว่าค่าซ่อมหูกระเป๋าเนี่ยแพงกว่าค่ามิซ่าแน่นอน อันนี้เป็นลายเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นลายของกระเป๋า สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เลิศนะ เนี่ย พวกกระเป๋าปุ๊กทอสอะทุกคนมันจะแบบปักชื่อตรงนี้ได้ แล้วก็คือสวยมากเวอร์ ปีเตอร์กับมิล่าทิ้งโมสเอาไว้แล้วนะคะ ไปซื้อของเล่นกัน เราจะได้ช็อปกัน อันนี้ค่ะทุกคนมีอัปเดตมาให้นะเมื่อกี้ SA ก๊อกเขาบอกว่า อันนี้เป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมปกติแล้วเนี่ย ตัว flap ด้านในอะค่ะ มันจะแบบติดชิดกับกระเป๋ามากๆเลย แต่พอเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาเนี่ย เขาทำให้มันเปิดได้มากขึ้นทุกคนเห็นตรงขอบข้างๆนี้ไหมมันจะเปิดได้มากขึ้นแล้วมีพื้นที่ง่ายขึ้นทำให้ใส่ของได้เยอะขึ้น โอ้ it's very good สีสวยมาก What is the name of the collection again?
It's the Lady Dior Delight Light.
Delight นี่ตอนนี้นะคะได้ของขวัญแล้ว วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณก๊อกมากเลย Thank you so much for your help today.
Thank you.
แล้วเดี๋ยวเราจะไป unpack กันไป unbox กันที่บ้านนะว่าของขวัญที่ได้วันนี้เป็นอะไร Thank you ก๊อก Bye bye see you.
Merci.
แท้ตอนนี้โมสก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกล่องกันว่าโมสได้รับของขวัญอะไรมาจาก Dior นะคะ ก็ต้องบอกว่าของขวัญชิ้นนี้เนี่ยเป็นของขวัญที่ได้รับเนื่องในโอกาสที่เป็น Cruise Collection นะคะ ซึ่ง Collection ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยทาง Dior เขาก็ได้เชิญให้ไปดูนะคะว่ามีอะไรออกใหม่บ้างนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในชื่อโมสหรอกเพราะว่าตอนที่โมสเป็นพนักงานเนี่ยโมสไม่สามารถซื้อในชื่อของตัวเองได้อยู่แล้ว เวลาที่อยากได้อะไรนะคะ ก็ซื้อชื่อสามีนะคะ หรือว่าเวลาคุณแม่สามีอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะซื้อไว้ในชื่อของสามีเช่นเดียวกันทำให้ rank เนี่ยมันก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่โมสบอกไปนะถ้าใครที่อยากจะซื้อของในร้านแบรนด์เนมเนี่ยโมสก็จะแนะนำว่าให้ซื้อในช็อปที่คนน้อยนิดนึงนะคะ ก็ทำให้คู่แข่งเนี่ยลดลงไปเชื่อได้ว่าถ้าโมสซื้อของระดับนี้นะ แต่ว่าถ้าย้ายไปซื้อในช็อปที่เป็น shop center เนี่ย ก็ไม่สามารถได้ของแบบนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าสู้ไม่ไหวอ่ะคนที่เขาเงินหนากว่าเศรษฐีที่แบบซื้อกันทีละ3-4ใบอย่างเงี้ยโมสก็สู้ไม่ได้แน่นอนนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น trick เล็กๆค่ะใครที่อยากจะเอาไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะ มาอย่างแรกค่ะโมสอยากจะให้ดูก็คือตัวถุงนะคะนี่เป็น packaging ใหม่นะทุกคนของคริสต์มาสปี 2020 ปีนี้นะคะ นี่สำหรับตัวถุงนะคะก็จะมีความแตกต่างกันไปนะทุกคนดูจากสีนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นคนละไซส์กันเนี่ยก็จะสีไม่เหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็น pattern เดียวกันนะ ทุกไซส์เนี่ยไม่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ก็จะมีความที่สีแตกต่างกันหมดเลยนะคะนี่ ลองเปรียบเทียบกันดูนะ ซึ่งโมสชอบมากนะคะโมสว่าถุงแบบนี้เป็นอะไรที่น่าสะสมค่ะโมสก็เลยขอ SA เข้ามานะแบบว่าขอเพิ่มมาสัก 1-2 ใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอามาสะสมเพราะว่าโมสจะชอบสะสมพวกถุงที่อยู่ตามเทศกาลต่างๆเนี่ยคริสต์มาสเนี่ยก็จะสะสมทุกปีอยู่แล้วนะก็เลยขอเข้ามานิดหน่อยค่ะอ่ะเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือนี่เลยค่ะแชมเปญนะคะได้แชมเปญมา1ขวดแล้วก็ด้านในก็มีอีก1กล่องนะคะโอ้ทุกคนอยากรู้จังเลยว่ามันคืออะไรโมสยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยนี่มาแกะดูพร้อมๆกับทุกคนเลยนะคะไม่ได้อุบยิบแกะก่อนเลยนะบอกก่อนอู้เขาเปลี่ยนริบบิ้นด้วยนี่นะสำหรับริบบิ้นในช่วงคริสต์มาสค่ะก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ คืออะไรนะ ยังไม่เห็น <laughs> เปิดออกมาค่ะ โอ้อะไรอะทุกคน ถุงผ้า โอ้ยน่ารักนะดูสิ นี่ด้านหน้าก็จะเขียนคำว่า Christian Dior แบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเขียนคำว่า Cruise 2021 นะคะก็จะเป็นตัวคอลเลกชันที่ทางแบรนด์เขาได้เชิญไปดูนั่นเองค่ะก็คือป้ายแบบนี้ด้วยนะเป็นป้ายหนังเนี่ยน่ารักเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ มันสามารถใช้สองฝั่งได้ไหมอ๋อมันใช้ได้ฝั่งเดียวเพราะว่ามันเห็นตะเข็บด้านในข้างในก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ โอ้สวยจังเลยอันนี้น่าจะได้ใช้แน่เลยเพราะว่าปกติก็ถือกระเป๋าผ้าบ่อยอยู่แล้วนะว้าว happy มากๆเลยอะทุกคนได้ใช้แน่ๆนะคะตอนไปเนี่ยก็แอบดูเอาไว้นะคะเล็งเอาไว้หลายรุ่นอยู่เหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากว่าติดโควิดช่วงนี้ก็เลยบอกตัวเองว่าอย่าพึ่งเล็งไว้ก่อนถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วแบบนอนไม่หลับมันอยากได้จริงๆเนี่ยก็ค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะแบบถ้าพักได้ก็อยากจะพักตัวเองไว้ก่อนนะเพราะว่าที่ซื้อมาเนี่ยก็ยังเต็มตุนเอาไว้อยู่ข้างในไม่ได้แกะเพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะเรื่องของเรื่องคือถ้าซื้อมาแล้วมันก็ไม่ได้ใช้อะเพราะว่ามันติดโควิดอะนะทุกคนก็รอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก่อนให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อนแล้วก็เราก็จะกลับสู่ช่วง shopaholic เหมือนเดิมค่ะทุกคนมีใครแบบว่าได้ของสัมมนาคุณจากแบรนด์ต่างๆแบบนี้บ้างเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะด้านล่างว่าได้อะไรกันบ้างอะไรเงี้ยเอามาแชร์กันโมสว่ามันเป็นอะไรที่สนุกนะแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ค่ะก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้เลยว่าไม่เคยได้นะคะจะได้มีคนมาแนะนำนะซึ่งในกลุ่มของโมสเนี่ยในกลุ่มของคนที่ติดตามโมสเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็เป็นเซียนแบรนด์เนมนะคะแล้วเขาก็มีวิธีมี trick ที่แตกต่างกันไปว่าทำยังไงถึงจะได้ของสัมมนาคุณแบบนี้นะคะถ้าคุณคอมเมนต์ว่าแบบยังไม่เคยได้เลยทำยังไงดีอะไรเงี้ยเชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีคนมาให้คำแนะนำแน่นอนเลยค่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะหวังว่าทุกคนจะ happy แล้วก็สนุกกันนะคะวันนี้เนี่ยต้องขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบนะคะอยากให้โมสทำคลิปแบบนี้อีกค่ะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้เอาไว้นะคะถ้าเกิดว่ามันมีไลค์เยอะๆเนี่ยโมสตามดูอยู่แล้วว่าคนดูชอบอะไรประมาณนี้เนี่ยโมสก็จะมาทำคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจแบบนี้ให้อีกนะคะหรือว่าใครที่ไม่อยากพลาดว่าโมสจะมีเรื่องอะไรมา เปิดกล่องหรือว่ามีเรื่องอะไรมาแชร์กันอีกค่ะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย adios.